วันนี้มาเรียนมาแบบว่าเด็กน้อยมากเลยเหมือนเด็กอนุบาลหนึ่งที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไม่เคยเล่น TFEX แต่ว่าเล่นหุ้น ทีนี้มีความตั้งใจว่าอยากจะสร้างพอร์ตและที่ประทับใจเลยก็คือว่าความไม่รู้อ่ะมันแพงกว่าเสมอ วันนี้พอมานั่งเรียนปุ๊บเราก็คิดย้อนไปว่าสิ่งที่เรามาเรียนวันนี้เราตัดสินใจถูกที่สุดแล้ว เพราะว่าในอนาคตเวลาเราเดินไปมันมีโอกาสขาดทุน วันนี้อาจารย์นะคะสอนให้รู้ว่าอะไรคือความเสี่ยง ความเสี่ยงจากการไม่รู้เนี่ยประเมินมูลค่าไม่ได้เลย วันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะ
สำหรับผมค่อนข้างเปลี่ยน mindset แล้วก็ที่ผ่านมาครับอย่างที่อาจารย์บอกอยู่เสมอครับคือคุณเสียเงินกับตลาดทุนไปเท่าไหร่แล้ว รู้เลยครับว่าทำไมเพราะอะไรครับก็ mindset สำคัญจริงๆ ก็ต้องขอบคุณทีมงานครับขอบคุณอาจารย์เบิร์ตมากๆนะครับที่ให้ความรู้
ผม เลยรู้สึกว่าได้ความรู้เยอะมากๆ คือด้วยความที่ว่าโอเคเราไม่มีพื้นฐานมาก่อนนะครับ เราอยากจะลงทุนเนาะด้วยความที่โอเคผมเป็นเด็กด้วย ผมก็อยากจะหาความรู้เนี่ยเราศึกษาตาม YouTube ตามนู่นนั่นนี่ตามกลุ่ม Facebook หรืออะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่ครับ ผมรู้สึกว่าแต่ละคนมีความรู้สอนในแนวทางที่ไม่เหมือนกัน ผมก็มาได้มาฟังตอนที่อาจารย์ไปที่มกรุงเทพเนาะผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยอาจารย์มีแนวคิดแล้วก็มีวิธีการที่เรารู้สึกว่าเราไม่ต้องเป็นงมเข็มในมหาสมุทรเอง เรามีคนที่มี planning ไว้ให้แล้วโอเค เงินที่เรามาซื้อความรู้เนี่ยน่าจะได้อะไรกลับไปเยอะมาก แล้วเราก็สามารถต่อยอดในอนาคตได้ด้วยครับผม
จริงๆแล้วผมครั้งนี้เนี่ยผมมาเจอพี่เบิร์ดเป็นครั้งที่ 2 ครั้งแรกเนี่ยผมเรียนซิทคลาสเมื่อ 2 ปีก่อนเทคนิครายละเอียดต่างกันค่อนข้างเยอะ ผมเองพยายามที่จะใช้ความรู้เดิมนะเทรดใน forex มาระยะหนึ่งแต่มันก็ไม่ไปไม่มา คือกำไรไม่ใช่ว่าไม่ได้นะครับ คือความรู้เดิมยังพอทำกำไรได้ มันรู้สึกคาใจขัดใจ แต่มาเรียนวันนี้เนี่ยให้ความรู้สึกว่าเอ๊ะมันยังมีเทคนิคอีกเยอะแยะเลยที่ว่าเป็นของใหม่ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับ
ผมเองไม่มีประสบการณ์เรื่อง TFEX มาก่อนเลยนะครับ ก็เคยเทรดหุ้น แล้วก็ ติดตามเพจอาจารย์ Scanhoon มาสักพักหนึ่งก็ชื่นชม mindset ต่างๆของอาจารย์นะครับ แล้วก็คิดว่ามีโอกาสสักครั้งมาได้เรียนส่วนตัวกับอาจารย์นี่ก็เป็นโอกาสที่ดีมากเลย ส่วนตัวเนี่ย จากที่ได้เรียนวันนี้ครับ อย่างเครื่องมือต่างๆ จริงๆมันเป็น general เครื่องมืออยู่แล้วเนาะสิ่งที่มันทำให้แตกต่างคืออาจารย์สอนว่าเอามาใช้ยังไง ประเด็นก็คือความรู้มีแต่นำมาใช้เป็นหรือเปล่า อันนี้คือประเด็นที่โอ้วันนี้ได้เยอะเลย แล้วก็ในเรื่อง mindset ที่อาจารย์สอนเรื่องการ money management ความรู้วันนี้คุ้มค่ามากเลยครับ ก็ยังไงต้องขอขอบคุณอาจารย์เบิร์ตแล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยครับวันนี้ครับ
พัดนะครับพัดเป็นผู้ประสบภัยของทองคำเมื่อวานนี้เลยครับ <laughs> จริงๆฮะที่อาจารย์บอกให้ตีกราฟพัดตีแต่ทองคำทุก time frame เลยครับวันนี้ <laughs> แล้วก็ได้เห็นกับตาตัวเองจริงๆฮะว่าสิ่งที่พัดสมควรจะทำถ้าพัดตีก่อนพูดง่ายๆก็ว่าสิ่งที่พัดพยายามสื่อก็คือว่าสิ่งที่พัดสมควรจะทำคือตอนที่พัดกลัวที่สุดก็คือตอนที่ราคาทองคำโดนเทเมื่อวานเนาะซึ่งตอนนั้นมูลค่าพอร์ตก็ติดลบอยู่ประมาณ 30% ของพอร์ตพัดก็ confirm ตรงนี้ได้เลยครับว่าเหมือนกับที่อาจารย์พูดเลยครับอย่าเชื่อผมจงเชื่อกราฟครับเห็นกับตาเลยครับแล้วก็ราคาที่พัดมีอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นราคาที่ไม่สมควรที่จะมีด้วยซ้ำครับแต่ก็โอเคครับแต่ก็โอเคครับยังไหวอยู่ครับขอบคุณครับวันนี้ได้อะไรเยอะมากเลยครับวันนี้เห็นกับตาแล้วครับ
ต้องขอบคุณอาจารย์เบิร์ดนะที่สอนแนวทางในการหาปลา scope ให้มันหาวิธีการจับปลาหรือว่าหารายได้เนี่ยแคบที่สุดต้องขอบคุณมากนะครับ